คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชรพงศ์ รติสุขพิมลอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ หัวข้อที่ผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ฟังฟังในเช้าวันนี้ก็จะมีชื่อเรื่องว่าเมื่อบทเพลงสะท้อนแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ตอนที่1ครับ หัวข้อวันนี้นะครับที่จะมาพูดคุยเนี่ยก็เป็นหัวข้อเบาๆสบายๆนะครับ ก็คือผมจะลองตั้งคำถามว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราฟังเพลงกันเนี่ยเราฟังเอาอะไร บางทีเราฟังเอาทำนองทำนองมันติดหูหรือเราฟังเอาเนื้อเพลงหรือว่าเราฟังเอาความหมายที่มันแฝงอยู่ในเนื้อเพลง หรือถ้าผมถามใหม่ว่าเราจำเพลงเพลงหนึ่งได้เนี่ยเพราะอะไร เราจำทำนองได้แต่ว่าอาจจะจำเนื้อเพลงไม่ได้หรือว่าเราจำได้ทั้งทำนองและก็เนื้อเพลงหมดเลย คือเพลงบางเพลงเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของทำนองหรือเนื้อหาเท่านั้นแต่ว่าเพลงบางเพลงอ่ะมันยังมีเนื้อเพลงที่มีแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์แฝงอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับเรามักจะถูกมองว่าเป็นศาสตร์ของตัวเลขของกราฟของสมการเงินเงินทองทองใช่ไหมครับที่คนนอกมองแล้วดูเข้าใจยาก แต่คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันอยู่รอบตัวเราเสมอไม่เว้นแม้แต่ในบทเพลงไทยสากลที่เราคุ้นเคยกัน ในวันนี้นะครับผมจะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยย้อนกลับไปฟังเพลงฮิตนะครับในยุค 90 หรือว่ายุค 2000 เนี่ยนะครับนะที่สะท้อนแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ได้อย่างลึกซึ้งมีเพลงอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ เพลงแรกนะครับชื่อว่าเพลงได้อย่างเสียอย่างนะครับศิลปินเนี่ยก็คือพี่ป้อมพี่โต๊ะอัศนีโชติกุลวสันต์โชติกุลเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มฟักทองนะครับออกเมื่อปีพุทธศักราช 2532 คำร้องนะครับก็คือพี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาคส่วนทำนองแล้วก็เรียบเรียงเนี่ยก็จะเป็นคุณอัศนีโชติกุล เพลงได้อย่างเสียอย่างเนี่ยนะครับก็เป็นเพลงหนึ่งที่ดังมากนะครับในยุค 90 คือมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เพลงร็อกสไตล์จิ๊กโก๋อกหักที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ของคนสองคนที่เริ่มสั่นคลอนเท่านั้นแต่ยังมันสามารถนะครับเชื่อมโยงกับแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยในเรื่องของที่เราเรียกว่าสภาวะได้อย่างเสียอย่างที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า trade off และก็เรื่องของต้นทุนค่าเสียโอกาสได้อีกด้วย สภาวะได้อย่างเสียอย่างนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า trade off มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าการที่เราได้อะไรมาบางอย่างเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการเสียอะไรบางอย่างไป เนื้อเพลงท่อนฮุกเพลงนี้เลยครับ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง เลือกเดินบนทางสักทางได้ไหม ท่อนฮุกของเพลงนี้เนี่ยนะครับ อธิบายความหมายของภาวะ ได้อย่างเสียอย่างไว้ครบแล้ว ก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับ ที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีการตัดสินใจ ทุกคนจะต้องเผชิญกับสภาวะได้อย่างเสียอย่างเสมอ นั่นคือการได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนหรือสละบางอย่างไป ซึ่งในเพลงนี้เนี่ยนะครับ ตัวละครหรือตัวเนื้อหาตัวละครในเพลงเนี่ยก็คือเธอ เธอเนี่ยนะครับจำเป็นต้องเลือกระหว่างฉันก็คือเป็นคนรักเก่า แล้วก็เธอเนี่ยไปเจอคนรักใหม่ ใช่ไหมครับ เธอเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องเลือกระหว่างคนรักเก่าและคนรักใหม่ ซึ่งปัญหาเนี่ยนะครับก็คือเธอเลือกไม่ได้นะครับ ฉันเนี่ยก็เลยต้องตั้งว่าให้เธอเนี่ยช่วยเลือกบนทางสักทางได้ไหม ก็คือเธอเนี่ยกำลังชั่งใจว่าควรจะเลือกใครระหว่างคนเก่าหรือคนใหม่ เช่นเดียวกันในทางเศรษฐศาสตร์นะครับ เมื่อบุคคลเนี่ยนะครับนะต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง เราก็ต้องย่อมเสียสละนะครับอีกทางเลือกไป ก็คือตัวอย่าง trade off นะครับในชีวิตจริงก็เช่น ถ้าเรามีรายได้ที่จำกัดใช่ไหมครับนะเรามีเงินอยู่เท่านี้ เราจะซื้อของ2อย่างนะครับ ระหว่างคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่เนี่ย นะครับ เราจะเลือกซื้ออะไร แน่นอนถ้าเราตัดสินใจเนี่ยนะครับนะใช้เงินเนี่ยนะครับซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่แล้ว เราก็ไม่สามารถนะครับที่จะไปซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ได้ หรือถ้าเราเนี่ยตัดสินใจเนี่ยนะครับใช้เงินเนี่ยซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่แล้ว เราก็เสียสละนะครับอดนะครับซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ ก็คืออันนี้แหละครับเราเรียกว่าภาวะได้อย่างเสียอย่าง คือเราไม่สามารถเลือกทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ หรืออย่างเช่นนะครับถ้ารัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณจำกัดเนี่ยรัฐบาลก็ต้องเลือกเอาใช่ไหมครับว่าจะเลือกมุ่งเน้นเนี่ยโฟกัสไปที่นโยบายพัฒนาประเทศเนี่ยด้านใดด้านหนึ่งถ้าจะเน้นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ ก็ต้องนะครับลดงบหรือว่าอดได้งบเนี่ยไปพัฒนาด้านการศึกษาเป็นต้น หรือถ้ามุ่งเน้นนะครับทุ่มงบไปกับการศึกษาก็คือเสียสละนะครับไม่ได้นะครับสร้าง ทุ่มงบไปกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งนะครับอย่างรัฐบาลเนี่ยก็ต้องมีการนโยบายอย่างใดอย่างหนึ่งที่ได้รับการจัดลำดับสำคัญสูงกว่าสำหรับเพลงนี้นะครับตัวละครเธอเนี่ยก็ต้องเลือกระหว่างฉันคนเก่าหรือคนใหม่ ซึ่งไม่สามารถเก็บรักษาไว้ได้พร้อมกัน อีกประเด็นหนึ่งนะครับแนวคิดหนึ่งที่พบได้ในเพลงนี้ก็คือเรื่องของต้นทุนค่าเสียโอกาสแล้วก็ความลังเล ต้นทุนค่าเสียโอกาสเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า opportunity cost ครับ มันมีเนื้อเพลงนะครับช่วงหนึ่งในเพลงที่บอกว่าก็ใจของเธอแบ่งเป็นสองทางแบ่งเป็นสองอย่างเกิดลังเลหัวใจ ก็มันเห็นอยู่ว่าเธอมีใจ ให้กับเขาคนใหม่เท่ากับฉันคนเก่า หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสเนี่ยแปลว่าสิ่งที่เราเสียสละไปนะครับเมื่อได้บางสิ่งบางอย่างมาแทนคือในเพลงนี้เนี่ยเธอกำลังลังเลว่าจะเลือกใครมันคือสะท้อนถึงปัญหาการตัดสินใจภายใต้ต้นทุนค่าเสียโอกาสนะครับถ้าสมมุติว่าเธอเนี่ยเลือกฉันคนเก่าต้นทุนค่าเสียโอกาสของการเลือกคนเก่าก็คืออะไรครับ ก็คือเสียโอกาสไปทำความรู้จักกับคนใหม่ แต่ถ้าเลือกคนใหม่ ต้นทุนค่าเสียโอกาสของการเลือกคนใหม่คือใครครับก็คือจะเสียความสัมพันธ์นะครับความรู้สึกดีๆที่เคยมีไว้กับคนเก่า นะครับซึ่งตัวอย่างของค่าเสียโอกาสในชีวิตจริงเนี่ยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตัดสินใจเรียนปริญญาโทเต็มเวลาค่าเสียโอกาสก็คืออะไรครับเราก็เสียโอกาสอดทำงานประจำอดได้เงินเดือนรายได้ที่เกิดจากการทำงานประจำนั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นนักธุรกิจเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมครับถ้าเราตัดสินใจนะครับ ทุ่มงบขยายสาขาร้านอาหารอย่างเงี้ยนะครับค่าเสียโอกาสของการเอาเงินเนี่ยไปขยายสาขาร้านอาหารคืออะไรครับก็คือเสียโอกาสนำเงินก้อนนั้นไปลงทุนด้านอื่นก็คือแทนที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนด้านอื่นใช่ไหมครับเรากลับเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยนะครับมาใช้ในการขยายสาขาร้านอาหารอย่างนี้เป็นต้น ก็คือเพลงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเมื่อมีทางเลือกให้เลือกแล้วนะครับเมื่อเลือกแล้วเนี่ยจะมีต้นทุนค่าเสียโอกาสเสมอแล้วก็การลังเลเนี่ยนะครับมันทำให้ต้นทุนค่าเสียโอกาสสูงขึ้นไปอีกเพราะว่าในบางกรณีเนี่ยนะครับการไม่ตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุด ประเด็นต่อมานะครับที่อยู่ในเพลงนี้ก็คือในเรื่องของ optimal choice ก็คือตัวเลือกที่ดีที่สุด เราไม่สามารถรู้ได้หรอกครับว่าการตัดสินใจเราเนี่ยมันดีที่สุดแล้วหรือยังเรารู้แค่ว่าถ้าเราเลือกอะไรเราคือไม่ได้เลือกตัวเลือกอื่น เนื้อเพลงนะครับจะมีเนื้อเพลงหนึ่งนะครับในเนื้อเพลงที่พูดว่าเก่าก็แสนดีใหม่ก็เข้าทีแต่จะให้ดีต้องเลือกไปใช่ไหมครับกับอีกท่อนหนึ่งเลือกมาว่าจะรักใครก็อยากให้เธอปักใจเสียที ก็คือแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับกล่าวว่าบุคคลเนี่ยนะครับมีเป้าหมายในการเลือกเพื่อให้ได้รับนะครับเราเรียกว่า utility หรืออรรถประโยชน์นะครับที่สูงที่สุด ดังนั้นนะครับเธอเนี่ยในเพลงเนี่ยต้องพิจารณาว่าจะเลือกใครหรือทางเลือกใดเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับความพึงพอใจหรืออรรถประโยชน์เนี่ยสูงที่สุดโดยที่ต้นทุนต่ำที่สุด เมื่อเธอเห็นว่าคนเก่าก็ดีใช่ไหมครับคนใหม่ก็เข้าทีก็น่าสนใจก็เลยทำให้ตัดสินใจยากขึ้นก็คือมันเชื่อมโยงกับปัญหาทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็คือเรื่องของเช่นการลงทุนทางการเงินนักลงทุนเนี่ยก็ต้องเลือกลงทุนใช่ไหมครับในหุ้นหรือในหลักทรัพย์ในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดโดยมีความเสี่ยงต่ำที่สุด หรือว่านะครับการตัดสินใจอย่างเช่นเรื่องของการประกอบอาชีพใช่ไหมครับเราก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าเอ๊ะเราจะเลือกอะไรระหว่างอาชีพที่ได้เงินเดือนสูงแต่ก็อาจจะไม่มีความสุขในการทำงานมากนักนะครับงานหนักหรือว่างานที่มีความสุขนะครับไม่ได้คร่ำเครียดมากแต่ว่าเงินเดือนเนี่ยอาจจะไม่สูงนัก นะครับ สำหรับอีกแนวคิดหนึ่งของเศรษฐศาสตร์นะครับที่อยู่ในเพลงนี้ก็คือผลกระทบของการไม่ตัดสินใจหรือการตัดสินใจช้าแน่นอนครับมันมีต้นทุนค่าเสียโอกาสที่เพิ่มขึ้นเนื้อเพลงกล่าวไว้ว่าหากว่าเขาดีก็ไม่ว่าอะไร ก็จะเข้าใจและจะไปเสียที ปล่อยเอาไว้นานอาจจะไม่ดีบอกกันเสียทีจะเลือกใครใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นท่อนตอนจบของเพลงนี้ก็คือว่าฉันเนี่ยนะครับในเนื้อเพลงเนี่ยบอกว่าให้รีบเลือกใช่ไหมครับปล่อยไว้นานอาจจะไม่ดีถ้าไม่เลือกฉันไม่เป็นไรเข้าใจและก็พร้อมที่จะไป ก็คือนะครับถ้าบุคคลเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจแล้วเนี่ยต้นทุนค่าเสียโอกาสมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรครับเพราะถ้าหากเธอเนี่ยไม่เลือกสักทางเลยแน่นอนคนเก่าเนี่ยก็จะหมดความอดทนและก็อาจจะจากไปเองหรือถ้าเกิดว่าหากเลือกช้าเกินไปก็อาจจะเสียคนใหม่ไปด้วยเช่นกัน ตัวอย่างในชีวิตจริงนะครับอย่างเช่นการเลือกช้าเกินไปในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยอย่างเช่นบริษัทนะครับที่ไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าปรับตัวช้าเนี่ยก็อาจจะเสียโอกาสทางธุรกิจหรือว่าออกจากกิจการก็ได้อย่างเช่นอะไรครับกล้องถ่ายรูปหรือว่าฟิล์มม้วนใช่ไหมครับหรือว่าโทรศัพท์ที่ไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับพอไม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนะครับก็เสียโอกาสเสียจังหวะแล้วก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจหรือว่าการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับ บางวิกฤตที่เกิดขึ้นบางปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะตัดสินใจช้าออกมาตรการช่วยเหลือเนี่ยช้าใช่ไหมครับในการแก้ปัญหาต่างๆทางสังคมเนี่ยก็อาจจะทำให้ประเทศเนี่ยเสียโอกาสในการฟื้นตัวได้เร็ว นะครับอันนี้ก็เป็นเพลงที่1นะครับที่ผมได้พูดถึงก็คือได้อย่างเสียอย่างของพี่ป้อมพี่โตอัศนีวสันต์ อีกเพลงหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเพลงยุค 90 เช่นกันนะครับชื่อเพลงเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะครับนักร้องก็คือคุณบิลลี่โอแกนนั่นเองอยู่ในอัลบั้มที่ชื่อว่าเข้มนะครับออกในปีพ.ศ. 2532 เช่นกันเพลงนี้นะครับคนแต่งคำร้องก็คือพี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาคทำนองและการเรียบเรียงนะครับเป็นของคุณชาตรีคงสุวรรณ เพลงเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมของพี่บิลลี่โอแกนเนี่ยนะครับก็เป็นเพลงรักสนุกสนุกนะครับที่สะท้อนถึงความรักที่มั่นคงนะครับยึดมั่นในความรักเหนือสิ่งอื่นใดใช่ไหมครับชื่อเพลงก็บอกแล้วเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมก็คือเพลงเนี่ยมันสะท้อนแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยอยู่หลายประเด็นเช่นกันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอรรถประโยชน์เชิงอัตวิสัยภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมันเรียกว่า subjective utility แล้วก็ประเด็นของมูลค่าที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลก็คือ individual valuation of goods แล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนะครับที่เรียกว่า exchange นะครับมันก็วิเคราะห์ได้ดังต่อไปนี้นะครับประเด็นแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของอรรถประโยชน์เชิงอัตวิสัยภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า subjective utility subjective เนี่ยมันแปลว่าแล้วแต่บุคคลใช่ไหมครับนะก็คือเนื้อเพลงตอนแรกเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครที่เกิดทันในยุค 90 ก็จะได้ยิน ท่อนเริ่มต้นนะครับใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหนปล่อยตามใจเขา ท่อนแรกเนี่ยของเพลงเนี่ยมันแสดงถึงมุมมองของผู้ร้องนะครับที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเงินทองหรือการประสบความสำเร็จไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแข่งขันหรือการเปรียบเทียบกับผู้อื่นเลยเห็นไหมครับใครจะมีเงินก็มีไปใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจใครจะคอยแข่งกันทำอะไรประสบความสำเร็จจะเปรียบเทียบอะไรเนี่ยปล่อยตามใจเขา เห็นไหมครับก็คือว่าผู้ร้องเนี่ยนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้เลยนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างจากคนอื่นที่มองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเงินทองการประสบความสำเร็จการแข่งขันการเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยมีค่าสูงสุดในชีวิตในทางเศรษฐศาสตร์นะครับเรื่องของอรรถประโยชน์หรือที่เรียกว่า utility เนี่ยมันเป็นเรื่องมุมมองส่วนบุคคลที่เราเรียกว่า subjective ก็คือบุคคลนะครับแต่ละคนเนี่ยจะให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆเนี่ยแตกต่างกันไป บางคนอาจจะมองว่าเห็นว่าความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองเป็นสิ่งสำคัญแต่บางคนอาจจะมองว่าความรักเนี่ยนะครับมีค่ามากกว่าเงิน หรือบางคนอาจจะให้ค่ากับชื่อเสียงนะครับยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งต่างๆนะครับแล้วก็สถานะทางสังคมหรือบางคนก็อาจจะให้ค่ากับการแข่งขันและการเปรียบเทียบกับผู้อื่นถ้าตัวอย่างทางเศรษฐศาสตร์นะครับถ้าเรามีเงินจำนวนมากเราก็อาจจะใช้เงินเนี่ยนะครับซื้อสินค้าหรูๆแพงๆใช้เดินทางท่องเที่ยวแต่สำหรับบางคนเนี่ยนะครับนะเขามองว่าเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสุขกับเขามากแต่ว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับอาจให้อรรถประโยชน์เนี่ยสูงกว่าการมีเงินทองดังนั้นเนี่ยนะครับมูลค่าของ ทรัพย์สินหรือเงินทองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคลและในกรณีนี้นะครับตามเนื้อเพลงก็คือเธอนะครับเป็นสิ่งที่นะครับให้อรรถประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้ร้องนะครับมากกว่าเงินทองหรือสิ่งอื่นใดนั่นเอง ประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับท่อนต่อมาเนี่ยเนื้อเพลงก็บอกว่าขอแต่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว ใช่ไหมครับแล้วก็ท่อนฮุกสิ่งใดดูเหมือนมีค่าค้นไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจฉันขอเธอคนเดียว ท่อนนี้นะครับมันสะท้อนถึงแนวคิดเกี่ยวกับ exchange นะครับหรือเรียกว่าการแลกเปลี่ยนในทางเศรษฐศาสตร์การแลกเปลี่ยนเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับให้คุณค่ากับสิ่งที่แตกต่างกันก็คือคนเราเนี่ยต้องเผชิญหน้าอยู่กับการเลือกการตัดสินใจถูกบีบบังคับให้เลือกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าทรัพยากรมีจำกัด ในชีวิตจริงนะครับเราก็ต้องเลือกระหว่างทางเลือกที่มีเช่นถ้าเราเลือกทำงานหนักเพื่อหารายได้ที่เพิ่มขึ้นเราก็อาจจะเสียสละเวลาให้กับครอบครัวความเป็นส่วนตัวหรือถ้าเราเลือกเก็บเงินนะครับเราก็อาจจะต้องอดนะครับใช้จ่ายสำหรับสิ่งที่ไม่จำเป็น สำหรับเนื้อเพลงนี้นะครับสำหรับผู้ร้องในเพลงนี้การแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างเงินทองกับความรักใช่ไหมครับขอแต่มีแต่เธอก็พอใจเงินและทองอะไรก็ไม่เอาเห็นไหมแต่ว่าเขาเลือกความรักแล้วก็พร้อมที่จะสละเงินทองนะครับซึ่งต่างจากคนอื่นๆที่พยายามดิ้นรนสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับตัวเองหรือในเนื้อเพลงอีกอันนึงนะครับมีแต่เธอก็ลืมความเหงานั่นก็พอแล้วแสดงว่ามันเป็นการ trade off ได้อย่างเสียอย่างระหว่างเธอกับความเหงา ก็คือถ้ามีเธอจะไม่มีความเหงาแต่ถ้ามีเงินทองนะครับก็อาจจะมีความเหงาตามมาด้วยนั่นเอง นะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ การประเมินมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ นะครับมันมีอยู่ท่อนหนึ่งของเพลงนะครับสั้นๆที่บอกว่าโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ ท่อนเพลงนี้นะครับเนื้อเพลงท่อนนี้มันสะท้อนถึงความแตกต่างของมูลค่าในมุมมองของแต่ละบุคคล เห็นไหมครับมูลค่าของสิ่งของขึ้นอยู่กับบริบทและมุมมองแต่ละคนบางคนความสำเร็จทางธุรกิจการชนะการแข่งขันการมีอำนาจเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้มูลค่ามากที่สุดแต่สำหรับผู้ร้องเนี่ยนะครับความรักหรือว่าเธอคนเดียวเนี่ยนะครับมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นๆนะครับแนวคิดนี้มันเชื่อมโยงกับหลักเศรษฐศาสตร์อันหนึ่งนะครับที่เรียกว่า paradox of value ก็คือความขัดแย้งของมูลค่ายกตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่คลาสสิกของเรื่องนี้ก็คือน้ำกับเพชร น้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตมันจำเป็นมากนะครับนะแต่ว่าราคาต่ำแต่ว่าเพชรเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นหรูหราฟุ่มเฟือยแต่ว่ามีราคาสูง เหตุผลก็คือมูลค่าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับประโยชน์ในภาพรวมแต่ว่ามันมาจากอรรถประโยชน์ของสิ่งนั้นในบริบทของแต่ละบุคคล ซึ่งสำหรับเนื้อเพลงนี้เนี่ยนะครับผู้ร้องเนี่ยเขามองว่าความรักมีค่ามากกว่าเงินทองเพราะว่ามันให้ความสุขมากกว่าสิ่งอื่นๆ นะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับที่สามารถวิเคราะห์ได้จากเพลงเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเนี่ยก็คือท่อนสุดท้ายเลยนะครับเธอที่ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม นะครับมันพูดผมกำลังจะพูดถึงกฎกฎหนึ่งนะครับเราเรียกว่ากฎว่าด้วยอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มที่ลดลง ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า law of diminishing marginal utility ครับ กฎว่าด้วยอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มที่ลดลงหมายถึงอะไร นะครับอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า marginal utility มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าถ้าเราบริโภคสินค้าเพิ่มขึ้น1หน่วย อรรถประโยชน์หรือระดับความพึงพอใจเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่ากฎมีกฎอันเนี้ยนะครับที่เรียกว่าอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มที่ลดลงหมายถึงถ้าเราบริโภคบางสิ่งมากขึ้นความพึงพอใจเนี่ยที่ได้รับจากการบริโภคมันก็เพิ่มขึ้นนะแต่มันจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราหิวข้าวจัดๆเลยเนี่ยนะครับเราไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมครับเราหิวมากเลยเราไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือชามแรกเนี่ยโอ้โห เราจะได้รับความสุขสูงสุดเลยโอ้โหมันอร่อยมากฟินมากมันบำบัดความกระหายของเรา แต่พอทานชามแรกไม่อิ่มไหนลองสั่งชามที่2มาทานต่อปรากฏว่าเมื่อเรารับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือชามที่2ความสุขความอร่อยมันก็เพิ่มขึ้นนะเอ๊ะแต่ว่ามันจะเพิ่มไม่มากเหมือนตอนที่รับประทานชามแรก อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับและถ้าเราทานชามที่3เราก็ยังคงมีความสุขอยู่แต่ความสุขที่บริโภคจากชามที่3เนี่ยมันจะไม่สูงเมื่อเทียบกับชามแรกและชามที่2อันนี้แหละนะครับเราเรียกว่าอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มที่มันค่อยๆลดลงลดลง หรือว่านะครับการที่เราได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นสมมตินะครับ ยกตัวอย่างเงินเดือนเราเพิ่มขึ้นจาก 20,000 เป็น 50,000 บาทเนี่ยโอเคเพิ่มขึ้น 30,000 นะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นมาก แต่ถ้าเราเพิ่มขึ้นนะครับเงินเดือนเพิ่มขึ้นจาก 200,000 นะครับเป็น 230,000 บาท อาจทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่ได้แฮปปี้มากนักถึงแม้ว่าทั้ง2กรณีเราได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น 30,000 ทั้งคู่เห็นไหมครับมันขึ้นอยู่กับเราตั้งต้นจากตรงไหนถ้าเราตั้งต้นน้อยๆจาก 20,000 ใช่ไหมครับกลายเป็น 50,000 เพิ่มขึ้น 30,000 โอ้โหเราแฮปปี้มากแต่ถ้าเงินเดือนเราสูงอยู่แล้วจาก 200,000 ไป 230,000 เนี่ยมันก็อาจจะแฮปปี้ไม่มากนักนะครับซึ่งในมุมมองของเพลงนี้เนี่ยนะครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเนี่ยของพี่บิลลี่โอแกนเนี่ยก็คือผู้ร้องเนี่ยอาจจะมีเงินทองหรือว่าของมีค่ามากมายอยู่แล้วแต่มันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่มีความสุขเพิ่มขึ้นอีกแต่ว่าเธอเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยมีความหมายมากที่สุดจนถึงขั้นเอาอะไรมาแลกเนี่ยก็ไม่ยอมก็คือเป็นตัวอย่างที่อธิบายว่าเงินทองที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจไม่ได้ทำให้มีความสุขเสมอไป นะครับ แล้วก็ขอพูดถึงอีกเพลงหนึ่งนะครับสั้นๆเพลงนี้นะครับชื่อเพลงเลือกได้ไหมของซาซ่านะครับซึ่งนะครับมาจากอัลบั้มซาซ่า C2 อัลบั้มที่2นะครับ ปล่อยในปีพ.ศ. 2543 เพลงนี้เนี่ยคำร้องคือคุณเผ่าพันธุ์อมตะนะครับเป็นคนเขียนทำนองแล้วก็เรียบเรียงโดยคุณเรืองกิจยงปิยกุลนะครับเพลงเลือกได้ไหมของซาซ่าเนี่ยมันเป็นเพลงรักที่สะท้อนถึงความเจ็บปวดจากการถูกทิ้งแล้วก็เชื่อมโยงกับแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ในเรื่องของการเลือกเช่นกันท่อนฮุกนะครับแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่าอันเนี้ยมันคือศาสตร์ของการเลือกเลยใช่ไหมครับผู้ร้องเนี่ยต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ได้เป็นคนเลือกแต่ว่าต้องกลับกลายเป็นฝ่ายที่ต้องรับผลจากการเลือกของอีกฝ่าย นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของข้อจำกัดในการเลือกนะครับท่อนหนึ่งที่ร้องว่าหากไม่ยอมให้ไปจะตามใจฉันหรือเธอใช่ไหมครับคือเศรษฐศาสตร์ไม่ได้พูดถึงแค่ทางเลือกแต่ยังพูดถึงข้อจำกัดที่ทำให้เราเลือกไม่ได้ด้วย นะครับนะก็คืออย่างในเพลงนี้เนี่ยผู้ร้องเนี่ยไม่มีอำนาจต่อรองเพราะสุดท้ายเนี่ยเธอเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องรับผลกระทบจากการเลือกของอีกฝ่ายนะครับภาวะที่ไม่มีอำนาจในการเลือกเนี่ยอย่างเช่นในเนื้อเพลงเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้เล่าเธอก็ไม่มีทางให้เลือกเลยใช่ไหมครับก็คือการไม่มีทางเลือกเนี่ยมันเป็นภาวะที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างเช่นระบบเศรษฐกิจนะครับการแข่งขันที่อยู่ในตลาดผูกขาดหรือโมโนโพลีผู้บริโภคไม่มีทางเลือกใช่ไหมครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยผลิตโดยผู้ผลิตรายเดียวอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าในตลาดแรงงานนะครับบางอาชีพเนี่ยอาจไม่มีทางเลือกในการต่อรองค่าจ้างนะครับเพราะแรงงานมีจำนวนมากแต่ว่ามีงานจำกัด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับเลือกได้ไหมของซาซ่าที่สะท้อนถึงการเลือกข้อจำกัดในการเลือกแล้วก็ภาวะที่ไม่มีอำนาจในการเลือกนั่นเองนะครับ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟังก็จะเห็นว่าเพลงเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราฟังเนี่ยมันมีแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยแฝงอยู่ด้วยนะตอนถัดไปผมจะพาไปสำรวจเพลงไทยสากลนะครับหรือเพลงไทยลูกทุ่งนะครับอื่นๆที่มีมุมมองทางเศรษฐศาสตร์ ซ่อนอยู่ในเพลงนะครับอย่างเช่นเพลงที่เกี่ยวกับตลาดแรงงานค่าครองชีพเพลงที่สะท้อนพฤติกรรมผู้บริโภคหรือพูดถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคมติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับแล้วเราก็จะพบว่าบทเพลงที่เราเคยฟังคุ้นหูผ่านหูมาตลอดเนี่ยอาจจะแฝงแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ไว้มากกว่าที่คิดครับ สำหรับวันนี้รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้หมดเวลาแล้ว วันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชรพงศ์ รติสุขพิมลต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ